ชาวบ้านบ้านหนองบัวครับที่ว่างเว้นจากการทำนาห
ครับ
ันมาปลูกข้าวโพด แล้วก็นำข้าวโพดมาต้มขายครับซึ่งก็สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัววันละกว่า
ครับผม
สามพัน บาททีเดียวครับ
ครับ
ลีลาการโบกมือเรียกลูกค้าของนางสงบคำปีดาอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น เจ้าของร้านสงบข้าวโพดต้มซึ่งตั้งอยู่ริมถนนเส้นทางถนนมะลิวัลย์จากขอนแก่นไปจังหวัดเลยนะครับ
ครับ
เรียกได้ว่าคนที่ขับผ่านไปมาต้องรีบจอดเพื่อซื้อข้าวโพดต้มของนางสงบครับประกอบกับรอยยิ้มของแม่ค้าอารมณ์ดีคนนี้ทำให้ลูกค้านั้นต่างประทับใจแล้วก็แวะเวียนเข้ามาอุดหนุนกันตลอดทั้งวันนะครับ มีหลายๆกิจการนะที่เขาจะต้องออกลีลาในการโบกรถอย่างเงี้ยไม่
ครับ เช่นเราไปทางอุดรหนองคาย
อ้าวไปอุดรเนี่ย ข้าวหลามไหมอ่า
<laughs> ข้าวหลามข้าวหลามนะฮะ ข้าวหลาม
อันนี้ก็โอ้โหลีลาท่าทางแทบจะนอนลงไปที่ถนนเลยไหม
ครับ ที่จริงเขามีลีลาการโบกของเขานะโจอี้ก็สังเกตดูนะ เวลาที่จะเราเราเปิดไฟเลี้ยวปั๊บเนี่ยเขาจะเขาจะโบกละ
เอาละออกมาออกมาทั้งแถบเลย
ตอนแรกก็มือเดียว มือต่อไปก็สองมือแล้วก็ค่อยหมอบลงหมอบลง
อ่า
<laughs> ลาบลงกับพื้นนะฮะ
ใช่แต่แต่เป็นอะไรที่สร้างสีสันให้กับคนที่สัญจรขับผ่านไปมานะผมว่ามันก็
ครับผมเป็นอะไรที่แบบแปลกตาดีนะฮะหนองคายก็เป็นมะพร้าวนะฮะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ก็โบกเหมือนกันนะฮะนั้นแบบชนิดแบบลาบลงไปกับพื้นเลย
แทบจะกราบเลยใช่ไหม
<laughs> ครับผม
เชิญเข้าร้านนะ
ครับ
ทางด้านนางสงบคำปีดาครับเล่าว่าตนนั้นทำอาชีพขายข้าวโพดต้มมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับแต่ก่อนอาศัยช่วงเวลาว่างเว้นจากการทำนามาปลูกข้าวโพดขายบนที่ดินของตนเองจำนวน แปด ไร่ครับแต่ตอนนี้ได้ยึดอาชีพขายข้าวโพดทั้งแบบดิบแล้วก็แบบต้มสุกเป็นอาชีพหลักไปแล้วเนื่องจากว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวทุกวันและได้ตลอดทั้งปีด้วยนะครับต่างจากการทำนาที่จะได้เงินจากการขายข้าวเป็นช่วงๆเท่านั้น ซึ่งตนปลูกข้าวโพดเองแล้วก็นำผลผลิตที่ได้มาขายตั้งแต่ช่วง เจ็ดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นครับ
ครับ
โดยมีข้าวโพด ข้าวเหนียวอ่าข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ
ครับผม
มีทั้งแบบข้าวโพดข้าวเหนียวพันธุ์ดั้งเดิมแล้วก็ข้าวโพดข้าวก่ำ ซึ่งเป็นข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวที่มีเมล็ดสีดำ
ครับ
ซึ่งขายทั้งแบบดิบแล้วก็แบบต้มสุกแล้วนะครับแบบฝักสดขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบสอง บาท
ครับ
แบบที่ต้มสุกแล้วขายถุงละ ยี่สิบ บาทครับมีทั้งหมด สามฝักต่อถุงถ้าซื้อ สาม ถุงก็ขายเพียงแค่ ห้าสิบ บาทลดให้สิบ
ครับผม
บาทนะ
ครับ
แต่แบบที่ต้มสุกแล้วจะขายดีกว่านะครับเพราะสามารถรับประทานได้เลย วันหนึ่งๆนะครับนางสงบสามารถขายข้าวโพดได้วันละกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม
ครับผม
หรือขายได้เงินกว่า สามพัน บาทต่อวันนะครับและจะขายดีที่สุดในช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์นะครับหรือวันหยุดยาวที่ประชาชนนั้นใช้รถใช้ถนนเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็ไปท่องเที่ยวกับครอบครัวเป็นจำนวนมากซึ่งนางสงบบอกว่าในช่วงเทศกาลเคยขายได้มากที่สุดถึงวันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
อือหือ
โอ้โหวันละหมื่นนี่ ไม่ใช่เล่นนะ
สาม สามสิบวันก็เป็นเท่าไหร่ละ
อ่าช่วงเทศกาลนะขอสักสิบห้าวันก่อนก็ได้
เดือนเดือนหนึ่ง ครับ ครับ <laughs> ที่เหลือคือปิดบ้านนอนปิดร้านนอน
สบายเลยอ่ะ อ่าคนขยันเขาไม่ปิดหรอก
<laughs> ครับ
นะเก็บเก็บได้ทุกเม็ดเก็บหมด
<laughs>
เดี๋ยวช่วงนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์ของนางสงบคำปีดาเจ้าของร้านขายข้าวโพดต้มบ้านหนองบัวตำบลบ้านฝางมาฝากกันครับเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ครับ
รายได้ต่อมื้อของแม่มันทั้งทุนทั้งกำไรมันก็ขายได้มื้อละสองพันถึงสามพันต่อมื้อจ้า
สิขายดีช่วงใด
ช่วงช่วงเทศกาลปีใหม่ ช่วงสงกรานต์นะจ้าสงกรานต์ปีใหม่ค่ะสขายดี หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์อย่างต่างๆก็ขายดีอยู่จ้า สูงสุดเป็นหมื่นมื้อนั้นแม่ขายในเทศกาลปีใหม่หมื่นสองมื้อละหมื่นก็ได้เจ็ดพันแปดพันสิล่ะ ช่วงที่เป็นอาทิตย์เนาะเขาหยุดปีใหม่สิล่ะค่ะ มันได้อยู่
เทคนิคการขายหรือว่าของเรานี่มีจุดเด่นจั่งใด คนลูกค้าจั่งติด
อืม อันเฮาก็คัดเขาพวกมีคุณภาพเฮาก็ไปปลูกเองก็ขายเองรับรับกับคนในพื้นที่ของเฮาล่ะค่ะเฮาสิใส่ถุงเฮาต้องเบิ่งว่ามันมีมันมันมีเม็ดบ่เฮาต้องต้องต้องคัดใส่ถุงน่ะค่ะต้องเบิ่งหนอนเบิ่งหยังเฮาแพ็คเขามามันแพ็ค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 ก็เลยเฮาต้องคัดแล้วลูกค้าซื้อแล้วมันก็ติดมันก็จำร้านไว้
นางสงบนะครับยังเล่าต่ออีกว่าตนนั้นภูมิใจกับอาชีพปลูกข้าวโพดขายเป็นอย่างมากนะครับเพราะสามารถส่งลูกสาวแล้วก็ลูกชายทั้งสองคนเรียนได้จนจบปริญญาตรีครับซึ่งถึงแม้ว่าข้าวโพดที่นำมาขายจะขายดิบขายดีสร้างรายได้ให้กับเขาวันละหลายพันบาทต่อวันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงยึดถือปฏิบัติตั้งแต่เริ่มเปิดร้านขายใหม่ๆจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็คือความสดใหม่แล้วก็ปลอดสารเคมีนั่นเอง
ครับผม
จนได้ใบรับรองมาตรฐานระบบการจัดการคุณภาพปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืช จี เอ พี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วย
ครับผม
นี่ไง ขายทั้งของดีของอร่อยมันก็เลยนะอยู่ได้ยาวไง
ครับ คือท่าต่อไปก็จะมีท่าออกกำลังกายท่าใหม่นะฮะ
ครับ
ท่าโบกข้าวโพด <laughs> โบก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 อย่างเงี้ยนะฮะ
จริงๆเนี่ยได้ทั้งรายได้นะ
ครับ
สุขภาพก็ดีด้วยแล้วออกกำลังกาย
ออกกำลังกายด้วย <laughs> ก็เหมือนแม่ค้าส้มตำนะฮะที่คอยตำส้มตำตลอดทั้งวันที่ต้องใช้มือนะฮะใช้แขน
โยกแขนโยกขาไปนะ ครับ อ่ะ
นะฮะแบบแขนไม่เท่ากันเหมือนเรายกเวทอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
<laughs> ใช่
นี่นี่เขาจะต้องฝึกให้ถนัดทั้งสองข้างนะ
วันหนึ่งไม่รู้กี่รอบนะ ครับผม
วันหนึ่งตำข้างขวาวันหนึ่งตำข้างซ้าย
ครับ คือน่าจะเป็นข้างซ้ายเอ่อลวกก๋วยเตี๋ยว ลวกก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนกัน
อ่ะ ลวกไปด้วยตำไปด้วยนะ
<laughs> ใช่ด้านขวาก็เป็นตำส้มตำกันไปนะครับผม
เออ